การงานธุรกิจการเงิน ความรักสุขภาพ เพื่อนร่วมงาน เจ้านาย รวมถึงโชคลาภของคุณจะเป็นอย่างไร ขอเชิญมาร่วมพิสูจน์ความแม่นยำที่น่าหลงไหล และน่าพิศวงของการพยากรณ์ดวงชะตา ด้วยการเปิดไพ่ยิปซี หรือไพ่ทาโร่ โดยคุณจะได้รับคำตอบ ได้รับคำแนะนำในการแก้ไขปัญหา อุปสรรคต่างๆ และคำเตือนต่างๆ เพราะทุกเรื่องราวมีคำตอบ และทางออกสำหรับคุณเสมอ อย่ารีรอที่จะมารับฟังคำพยากรณ์ดวงกับพวกเรานะครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์ทิวทัศน์ครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับชาวราศีพิจิกครับ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบสี่ ธันวาคม คลิปนี้เป็นคำพยากรณ์ในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ ขอให้ชาวราศีพิจิก ตั้งจิตเป็นสมาธินะครับ อธิษฐานในสิ่งที่คุณปรารถนาอยากจะทราบ อยากจะได้รับคำตอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงิน ธุรกิจการค้า การลงทุนต่างๆเรื่องของความรักสุขภาพ เรื่องของเรื่องของเจ้านายเพื่อนร่วมงานต่างๆนะครับ โชคลาภต่างๆ ตอนนี้เราจะซับไพ่ไปพร้อมๆกันนะครับ เราจะทำการ หยิบไพ่นะครับ เลือกไพ่ขึ้นมา สิบสอง ใบ สิบสอง ตำแหน่งเป็นตำแหน่งตามจักรราศี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ครบเรียบร้อยนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าการพยากรณ์แบบนี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมของชาวราศีพิจิกนะครับ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงชะตาของท่านใด หากคุณรับฟังรับชมคำพยากรณ์แล้วนะครับ มีความชื่นชอบอยากจะรับฟัง คำพยากรณ์แบบส่วนตัวเจาะลึกนะครับ ก็ติดต่อสอบถามไปได้ที่ ไลน์แอดของช่องนะครับ รายละเอียดอยู่ใต้คลิปนี้และอยู่ที่หน้าปกของช่องนะครับ สำหรับ ชาวราศีพิจิกนะครับ เป็นคนธาตุน้ำ เป็นคนที่มีความเก่งนะครับ เข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้ดีปรับตัวเก่งนะครับ แล้วก็มีไพ่ประจำตัว ก็คือเป็นไพ่ The Death นะครับ ไพ่ประจำตัวของชาวราศีพิจิกบอกว่า ชีวิตของชาวราศีพิจิกเนี่ยจะมีเหตุการณ์ ต่างๆเกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงกับชีวิตของของของเขาและเธอชาวราศีพิจิกนั้นนะตลอดเวลานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัวความรักการงานการเงิน เรื่องต่างๆ ชีวิตความเป็นอยู่ต่างๆก็มีการพลิกผันอยู่ตลอดเวลานะครับ ตั้งแต่เด็กเลย แล้วก็ทำให้ ชาวราศีพิจิกเนี่ยจะต้องมีมีการมีสติมากกว่าปกติกว่าคนอื่นนะครับ แล้วก็ด้วยความที่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงของชีวิตบ่อยครั้งมากครั้งนะครับ ก็ทำให้เป็นคนที่มีความสามารถในการก้าวข้ามช่วงเวลาที่พลิกผัน ต่างๆของชีวิตนั้นได้นะครับ ไม่ว่าเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นชาวราศีพิจิกนั้น สามารถที่จะรับมือแล้วก็สามารถที่จะดำรงอยู่ในโลกนี้ได้อย่างสตรองนะครับ แล้วก็เข้มแข็งอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ ช่วงเดือนต้นเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ หนึ่งถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ ชาวราศีพิจิก ต้องบอกว่ามีเกณฑ์ได้เฉลิมฉลองเรื่องของการงานนะครับ อาจจะได้รับการโปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีความสมบูรณ์ มีความแบบยินดีปรีดาเกิดขึ้นในเรื่องของการงานเป็นหลักนะครับ ในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับ อ่าแต่ว่าในความสมบูรณ์ในความแบบ มีการเฉลิมฉลองเกิดขึ้นเนี่ยมีความเครียดนะครับ เรื่องของการงาน ถ้าคุณทำธุรกิจการค้าลงทุนอยู่มีความเครียดเรื่องของอาจจะเป็นเรื่องของลูกค้ายอดขายรายได้ต่างๆเนาะก็เอาใจช่วยนะครับ ให้ผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้นะครับ แต่ว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะมี คู่หูคู่ธุรกิจคู่ค้ามาช่วยลงทุนมาทำให้ธุรกิจดีขึ้นดีขึ้นนะครับ ก็ขอให้เอาใจช่วยแล้วก็อดทนผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้นะครับ ส่วนใครที่ทำงานประจำอยู่ก็มีความเครียดกับการทำงานนะครับ มีเรื่องของปัญหาที่ทำงานเรื่องของงานมีอุปสรรคต่างๆ ก็ขอให้ใช้ความระมัดระวังรอบคอบในทุกด้านนะครับ แต่ว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้มีเพื่อนร่วมงานที่ถูกอกถูกใจมาช่วยงานให้คุณได้ทำให้คุณได้ทำงานครีเอทงานสร้างสรรค์ร่วมกันไปนะครับ ส่วน งานของคุณเนี่ยนะครับ บางคนมีเกณฑ์ที่เป็นธุรกิจทำอยู่ที่บ้านนะครับ เป็นแบบงานที่แบบทำเป็นออฟฟิศอยู่ที่บ้านเล็กๆ หรือว่าเป็นลักษณะของ เอส เอ็ม อี ที่บ้านทำกับครอบครัวนะครับ เป็นธุรกิจเล็กๆอะไรเงี้ยครับ สามารถที่จะทำอยู่ที่บ้านได้อย่างแบบ สบายอกสบายใจนะครับ หรือว่าเป็น มีความโดดเด่นด้วยเหมือนกันนะครับ สิ่งที่ทำอยู่นะ มีความสำเร็จเกิดขึ้นนะครับ สามารถที่จะต่อยอดไปในส่วนอื่นๆได้นะครับ ธุรกิจของคุณ ที่ทำอยู่อาจจะเป็นในในส่วนของมีมีส่วนที่คุณไม่ไม่พอใจอยากจะได้ให้มันเพิ่มเติมมากกว่านี้ หรือว่าให้มันมากได้มากกว่านี้ หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของยอดขายเรื่องของกำไรกำไรต่างๆนะครับ หรือว่าถ้าเป็นคุณทำงานประจำอยู่นะครับ ก็มองว่าคุณได้รับงานที่คุณอาจจะไม่ชอบนะครับ มีคนที่ได้งานที่คุณชอบ หรือว่าอยากจะทำไปโดนตัดหน้าโดนปาดหน้าเค้กไปประมาณนี้นะ ให้คุณทำงานที่คุณได้รับมอบหมายนั่นไปก่อนนะครับ มีความเครียดอยู่ก็ให้ปรึกษาคู่หูคนที่ไว้ใจได้เพื่อนร่วมงานนั่นแหละนะครับ คุณก็จะมีเซนส์เองแล้วว่าคนไหนโอเคสำหรับคุณนะครับ ในเรื่องของการ ลงทุนต่อเลยนะครับ การลงทุน มีเกณฑ์ที่คุณจะได้หยิบจับอะไรบางอย่างโปรเจกต์ใหม่ๆนะเป็นการต่อยอดที่จะทำให้มีการเงินการทองที่ดีขึ้นนะครับ คุณมีความกระตือรือร้นนะครับ แต่ให้ระมัดระวังเรื่องของ การการวางแผนนะครับ แล้วก็เรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆ ให้เป็น step ให้เป็นแบบเป็นขั้นเป็นตอน แล้วก็มีมีระเบียบนะมีมีกฎข้อบังคับชัดเจนอะไรเงี้ยครับ ถ้าคุณได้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 ทำอะไรใหม่ๆเนาะก็ต้องให้ศึกษาหลักเกณฑ์ต่างๆนะครับ แล้วก็ เรื่องของ process ต่างๆ งานต่างให้ให้เป็นไปตามเวลาด้วยนะครับ จะส่งผลดีมากเลย ทีนี้อ่ะโทษทีนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ไปดูที่รายรับกันก่อนนะครับ เนื่องจากว่ามีเกณฑ์ที่คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับ มีความสำเร็จเกิดขึ้น แล้วก็มีโปรเจกต์มีความสำเร็จด้านการงาน มีอะไรใหม่ๆเข้ามาเรื่องของธุรกิจการค้าการงานต่างๆ การลงทุนหรือว่าคุณที่ทำงานประจำอยู่นะครับ มีเรื่องของ ข่าวดีเรื่องของการเงินเข้ามานะครับ มีข่าวดีเรื่องของการเงินแน่นอนนะ มองว่าเป็นลู่ทางในการทำเงินใหม่ๆของคุณนะครับ หรือได้รับได้รับเงินเดือนมากขึ้น หรือว่าได้รับโบนัส มากเป็นพิเศษอะไรประมาณนี้นะ หรือได้รับเงินอะไรบางอย่างที่เป็นลู่ทางการเงินใหม่ๆนะ หรือว่ามีช่องทางได้มีรายได้มากยิ่งขึ้นนะครับ เนื่องจากว่ามีโปรเจกต์เข้ามามีงาน มี ในหลายส่วนเข้ามานะครับ หรือว่าคนที่ลงทุนอยู่ลงทุนถูกจุดอะไรเงี้ยครับ รายจ่ายของคุณนะครับ เป็นเป็นไปในลักษณะของจ่ายไปให้ครอบครัว แล้วก็ครอบครัวมีความสุขนะครับมีมีมีเงินที่พอเพียงพอที่จะจุนเจือครอบครัว แล้วก็ครอบครัวมีความสุขเกิดขึ้นนะครับ ลูกๆหลานๆเด็กๆนะครับ อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาคุณกับคู่ของคุณแฟนของคุณนะครับ อยู่กันแบบมีความสุขเลยทีเดียว ส่วน คนที่ ขอดูเรื่องของอการเดินทางก่อนนะครับ การเดินทางมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไปเฉลิมฉลองไม่ว่าจะเป็นการงานการทำธุรกิจหรือว่ากับลูกค้าต่างๆไปพบปะลูกค้าได้มีการสังสรรค์ได้มีการปาร์ตี้เกิดขึ้นนะครับมีความสุข เพราะว่ามีลู่ทางที่มีธุรกิจใหม่ๆเข้ามานะครับอาจจะมีเกณฑ์ได้เฉลิมฉลองสำเร็จความสำเร็จนะครับแต่ว่าบางคนอาจจะไม่ค่อยถูกใจในช่วงแรกนะแต่ทำทำไปแล้วก็สำเร็จนะครับ มีการเฉลิมฉลองเกิดขึ้นมีความสุขนะครับส่วนการเดินทางไกลนะครับมองว่า เป็นการเดินทางไกลที่แบบ เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลข้ามแบบภูมิภาคนะครับ อาจจะบางคนมีเกณฑ์ที่แบบว่าเดินทางออกนอกประเทศไปเลยก็มีเหมือนกันนะครับ อาจจะได้ไปรับตำแหน่งหน้าที่การงานที่ใหญ่โตขึ้นนะครับ ได้รับการโปรโมทนะ บางคนนะครับ ชาวราศีพิจิกคือแบบว่ามีอะไรพลิกผันที่ในชีวิตเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาบางทีเผลอๆเจ้านายแบบโปรโมทให้ไปรับหน้าที่แบบต่างประเทศต่างต่างสาขาต่างภูมิภาค หรือว่าเป็น ภูมิภาคที่แบบครอบคลุมดูแลแบบทั้งทวีปอะไรประมาณนี้นะได้เลยทีเดียวนะ แล้วคุณจะได้ไปเจอ เพื่อนร่วมงานที่ถูกที่ที่ถูกอกถูกใจ หรือคู่หูในการทำงานช่วยในการโปรโมทช่วยในการทำงานของคุณให้แบบงานขึ้นมาโดดเด่นนะครับ แล้วก็ได้เฉลิมฉลองด้วยเหมือนกันมีเกณฑ์ ดังนี้นะครับมีความ มีความสุขเกิดขึ้นในเรื่องของการทำงานสำเร็จนะครับ แล้วก็คนที่โสดนะ มองว่าคุณโฟกัสเรื่องของการทำงานนะครับ หรือว่าคุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอคนที่อายุน้อยกว่าคุณในระหว่างที่ทำงานด้วยเหมือนกันอีกในหนึ่งนะ แล้วก็ บางคนก็แบบมีความกระตือรือร้นในการทำงานของคุณโฟกัสกับงานไปก่อนนะ แต่ว่าบางคนเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอคนที่ถูกอกถูกใจในระหว่างทำงานนะครับ แล้วเขาเป็นคนที่เขาหรือเธอคนนั้นนะเป็นคนที่แบบอายุน้อยกว่าคุณ แล้วก็มีความกระตือรือร้นโดดเด่นแบบมีความ ซนเล็กๆอะไรประมาณนี้ แบบขี้เล่นประมาณนี้นะครับได้เลย ลักษณะนี้นะครับ แต่ว่ามีแววเข้ามานะมีคนเข้ามา แต่ว่ายังไม่ฟันธงเรื่องของความรักชัดเจนนะครับ เป็นลักษณะนี้ มีมีมีเกณฑ์ที่มีผู้คนเข้ามานะครับ ใครที่รอคอยอยู่ เรื่องของความรักนะครับ ส่วนใครที่ แต่งงานแล้วหรือว่ามีคู่แล้วนะอยู่ว่าหรือว่าอยู่กินกันแบบเปิดเผยนะครับ ในฐานะที่แบบเปิดเผยกับสังคม มองว่าตัวคุณหรือคู่หรือว่าคู่ของคุณเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะสร้างฐานะขึ้นมาด้วยตัวของเขาเองนะครับเขามีความหยิ่งใน ศักดิ์ศรีหรือว่าบางบางทีเขาอาจจะไม่ได้ซีเรียสกับ ไม่ได้ สนใจกันมากเหมือนเมื่อก่อนอาจจะมีโลกส่วนตัวอะไรเงี้ยครับอยู่กับสิ่งที่ชอบอยู่กับงานอดิเรกอยู่กับการหาเงินหาทองอยู่กับการแบบสร้างฐานะอะไรเงี้ยครับหรือว่าบางที เขาหรือว่าเธอเนี่ยเขาน่าที่จะ ใช้เงินในการที่จะ ให้ความสุขกับตัวเองเป็นเป็นเป็นสัดส่วนใหญ่ในช่วงนี้นะไม่ได้ ไม่ได้มีภาพของการแบบสวีทเท่าที่ควรเนาะอาจจะแต่ว่าก็ถือว่ามันไม่ได้เลวร้ายถึงขนาดนั้นนะครับถ้ามีอะไรที่ อยู่ในภายในใจก็ควรที่จะเปิดใจคุยกันนะครับแล้วก็หลายๆส่วนก็จะดีขึ้นหลายๆส่วนก็จะเข้าที่เข้าทางมากยิ่งขึ้นก็เอาใจช่วยสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับ ใครที่ มีคู่อยู่แล้วก็บางทีอยู่กันมา นานวันขึ้นมันก็จะมีโลกส่วนตัวมากยิ่งขึ้นก็เลยกลายเป็นว่าต่างคนต่างแบบทำงานของตัวเองสร้างฐานะของตัวเองแล้วก็อยู่กับโลกของตัวเองบางคนมีสัตว์เลี้ยงอ่าอยู่กับน้องๆสัตว์เลี้ยงที่เธอหรือเขานั้นน่ะเลี้ยงไว้บางทีมีลูกเป็น น้องหมาน้องแมวอะไรประมาณนี้นะมีความมีความสุขในส่วนนั้นไปแล้วก็แต่ว่าคู่ของคุณเป็นคนที่มีตังนะมีสตุ้งสตังนะครับไม่ว่าจะเขาหรือเธอ อ่าเป็นคนที่เข้าขั้นแบบมีอันจะกินนะครับ นะถ้าคุณเป็นเป็นผู้หญิงคุณก็เป็นลักษณะนี้เลยนะครับเป็นเศรษฐีนีนะแต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็เป็นเป็นเกณฑ์ที่ว่าดวงนารีอุปถัมภ์แล้วก็คู่ของคุณมีฐานะประมาณนี้นะครับ เป็น ในส่วนของอุปสรรคนะครับท้ายๆแล้วอุปสรรคเรื่องของการเงินการ เรื่องของการทำงานนะครับ อุปสรรคมองว่ามันมีทุกอาชีพหรือว่าทุกงานทุกอะไรอยู่แล้วนะครับแต่ว่า เป็นในทิศทางที่ดีนะครับงาน ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการค้าการลงทุนต่างๆที่คุณทำอยู่เนี่ยสำเร็จมาถึงขั้นหนึ่งแล้วนะครับเป็นการสำเร็จที่ประสบความสำเร็จที่ดีทางที่ดีด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะต่อยอดไปถึงอนาคตที่มีลูกค้ามากมายมีโลกกว้างมี เม็ดเงินต่างๆมากมายอยู่ ในภายภาคหน้านะครับก็ให้วางแผนให้ดีว่าคุณจะไปในทิศทางไหนคุณกำลังมองดูเหตุการณ์อยู่ว่าจะเอายังไงลงทุนเพิ่มหรือว่าจะไปในทิศทางไหนดีนะครับก็ขอให้ใช้ความรอบคอบนะครับใช้อาจจะมีคู่หูนั่นแหละนะครับมี มีเรื่องของช่องทางมีมีช่องทางไหนก็ให้ให้ลอง พิจารณาดูให้ดีนะครับแต่มีความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างแน่นอนส่วนคนที่ทำงานประจำอยู่นะครับบอกว่างานของคุณก็สำเร็จมาได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับแล้วก็คุณมองว่าเอ๊ะจะใช้กลยุทธ์ไหนดีที่จะเอาชนะแบบเพื่อนร่วมงานที่เป็นคู่แข่งอะไรประมาณนี้นะหรือคุณกำลังมองดูว่าเออเราจะทำส่วนไหนเพิ่มเติมให้งานของคุณมัน ประสบความสำเร็จโฟล์ขึ้นนะครับแล้วก็ได้รับการโปรโมทแต่ที่ที่สำคัญเนี่ย ไม่ว่าคุณจะเป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับหรือว่ากินเงินเดือนมีเป็นพนักงานออฟฟิศต่างๆคุณมีเกณฑ์ที่ประสบความสำเร็จด้านการงานอยู่ในช่วงนี้นะครับช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับส่วนเรื่องของความลับ ภายในจิตใจของคุณนะครับสิ่งที่คุณจะได้ประสบพบเจอนะครับ ต้องบอกว่า บางคนเนี่ย มีความ มีความเครียดนะมีความเครียดจากการทำงานแต่ก็มีทางออกนะรู้จักใช้มีทางออกให้กับตัวเองนะครับรู้จักปลีกวิเวกไปทำสมาธิไปปฏิบัติธรรมนะครับไปทำบุญนะแล้วก็ทบทวนใช้สติปัญญาบางคนนั่งสมาธินะครับไม่ได้เป็นทำบุญแต่ว่าก็มีการนั่งสมาธิทบทวนถึงการทำโปรเจกต์ต่างๆแล้วก็ มองว่ามีการจะเกิดไอเดียนะครับปิ๊งแวบขึ้นมาได้เลยทีเดียวนะครับอยู่กับตัวเองแล้วก็ใช้เหตุผลไตร่ตรองกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับจะได้แก้ปัญหานะมีความเครียดก็แล้วแต่ ก็ตามแต่คุณสามารถผ่านพ้นไปได้นะครับชาวราศีพิจิก เก่งอยู่แล้วเพราะว่ามีเหตุการณ์หลายๆอย่างเกิดขึ้นในชีวิตก็ผ่านพ้นไปได้นะครับ เดือนนี้ เดือนกุมภาพันธ์ก็ขอให้เป็นหนึ่งเดือนที่เป็นก้าวแรกหรือว่าหลายๆคนรอคอยอะไรบางอย่างอยู่บางคนรองานอยู่ก็จะได้งานนะครับเพราะมีเกณฑ์เรื่องของการงานโดดเด่น คนที่รองานใหม่อยู่หรือว่าที่ทำงานเก่าไม่โอเคนะครับก็ช่วงนี้แหละเป็นช่วงที่จะได้งานที่ถูกอกถูกใจได้เฉลิมฉลองเห็นไหมครับมีเกณฑ์ที่จะได้เฉลิมฉลองแบบงานใหม่ได้เลยทีเดียวสำหรับคนที่รองานอยู่นะครับแล้วก็ขอเตือนเรื่องของ สุขภาพนิดนึงนะครับ ให้ระมัดระวังเรื่องของ สุขภาพในส่วนของ เดี๋ยวนะครับ เรื่องของกระดูก เรื่องของหัวเข่าฟันนะครับ บางคนอาจจะ ทำงานที่ต้องใช้ร่างกายแบบใช้พลังใช้พละกำลังอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของกระดูกนะครับอาจจะสึกหรออะไรเงี้ยครับการเดินเหินต่างๆการยืนนานก็มีส่วนนะครับหรือว่าการรับอุบัติเหตุในการทำงานเรื่องของกระดูกนะก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเพราะว่ามีเกณฑ์เด่นชัดมากเลยนะแต่บางคนก็ไม่มีนะครับก็ไม่เป็นไรโอเคระมัดระวังไว้นะฟังผ่านๆไปเรื่องของสุขภาพช่องปากด้วยเหมือนกันนะครับให้ไป จะหาเวลาไปตรวจ ตรวจสุขภาพช่องปากและฟันนะครับเพราะว่าบางคนอาจจะละเลยไปนะในส่วนของ สุขภาพ หลายๆคนอาจจะแบบว่าเราแข็งแรงดีอยู่ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงแต่บางทีโรคภัยไข้เจ็บมันมาแบบแอบแฝงอยู่อาจจะต้องมีการนานๆนานๆทีตรวจสุขภาพอาจจะทุกหกเดือนหนึ่งปีอะไรประมาณนี้จะเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ถ้าเจออะไรปกติจะได้รีบแก้ไขรีบรีบรักษาเพราะว่าทุกวันนี้วิทยาการทางการแพทย์ก้าวหน้ามากเลยทีเดียวเรา ฟังคำพยากรณ์ไว้แล้วเป็นการระมัดระวังเตือนนะครับเป็นการเตือนถ้ามันเกิดเหตุเกิดขึ้นมามันก็จะทำให้เรามีช่องทางที่จะรีบแก้ไขรีบไปรักษานะครับเพราะว่าบางทีแบบว่าบางคนเอ้า ทำไมเรื่องของสุขภาพไม่ค่อยดีเลยมีความวิตกกังวลแต่อย่าไปอย่าไปกังวลตรงนั้นนะครับถ้าเจอมันก็เป็น โอกาสที่เราจะได้รับมือกับมันเราเตรียมพร้อมทุกสถานการณ์แต่ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็เป็นการระมัดระวังอ่าเป็นเพราะว่าเป็นดวงภาพรวมของ ชาวราศีพิจิกนะครับนี่เป็น ย้ำว่านี่เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมของชาวราศีพิจิกนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงชะตาของท่านใดบางท่านอาจจะตรงในส่วนของเรื่องของงานเรื่องของเงินนะครับเรื่องของโชคลาภต่างๆบางคนอาจจะตรงเรื่องของความรักนะครับเพราะว่าเป็นดวงภาพรวมของชาวราศีพิจิกในโลกใบนี้ไม่รู้ว่ามีกี่ ร้อยล้านคนนะครับทีนี้ ถ้าคุณอยากจะรับฟังคำพยากรณ์แบบเจาะลึกส่วนตัวก็ติดต่อสอบถามทักไปได้ที่ ไลน์แอดของช่องนะครับรายละเอียดอยู่ใต้คลิปนี้และอยู่ที่หน้าปกของของช่องนะครับสำหรับการพยากรณ์ในคลิปนี้นะครับจบลงสำหรับต้นเดือนกุมภาพันธ์สำหรับชาวราศีพิจิกนะครับ พบกันใหม่ในการพยากรณ์ในครั้งหน้าสำหรับคนที่ กดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ทิทัศน์และก็ทีมงานก็ขอให้ประสบความสำเร็จเรื่องของความรักทุกคนมีเงินมีทองใช้กันมากๆนะครับสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ